ในปัจจุบันความเสื่อมโทรมทางธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฤดูฝนน้ำไหลหลาก ส่วนฤดูแล้งแห้งแล้ง เกษตรกรไม่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ห้วยหนองคลองบึงแห้งแล้ง บางพื้นที่เป็นน้ำเค็ม บางพื้นที่เป็นน้ำกร่อย เรื่องใกล้ตัวกว่านั้นบ้านของคนเราหรือว่าที่อยู่อาศัยของคนเรา ไม่มีที่ระบายน้ำบ่อเกอะบ่อซึม น้ำเต็มไวไม่มีที่ระบาย ไม่มีลำรางสาธารณะ ปัจจุบันนี้นะครับ มีทฤษฎีหนึ่งช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง น้ำกร่อยน้ำเค็ม ทฤษฎีธนาคารน้ำใต้ดิน เรื่องของธนาคารน้ำใต้ดิน บางคนก็อาจจะเคยรู้จักแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักผมจึงเอาเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินนำมาฝากกัน สมเด็จพระสังฆราชได้แต่งตั้งพระธรรมทูตเพื่อไปแสดงกิจทางพระพุทธศาสนาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในครั้งนั้นก็มีพระมหาสมานสิริปัญโยก็เป็นหนึ่งที่ได้ไปแสดงธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนที่ท่านไปแสดงธรรมอยู่นั้น ท่านก็ได้มีโอกาสไปที่รัฐแห่งหนึ่งชื่อว่ารัฐเท็กซัสในรัฐนั้นอุดมสมบูรณ์ทั้งที่ฝนตกน้อยกว่าประเทศไทยมาก ท่านจึงสังเกตว่าเขาทำกันอย่างไร ท่านก็ได้ศึกษาหรือว่าสังเกตปรากฏว่าเขาใช้กรรมวิธีหรือว่าโครงการธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อมาบริหารจัดการน้ำในบริเวณรัฐนั้น ดังนั้นท่านมหาสมานสิริปัญโยท่านจึงมีแนวความคิดที่จะนำโครงการเพื่อมาบริหารจัดการที่ประเทศของตน หรือว่าจังหวัดบ้านเกิดของตน ท่านได้ศึกษาหาแนวทางแล้วก็ศึกษาหาความรู้ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย ท่านได้ทดลองไปขุดบ่อเพื่อจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินที่จังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุบล จังหวัดอุดรธานี จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดหนองคาย ปรากฏว่าก่อนที่จะทำการโครงการธนาคารน้ำใต้ดินพื้นที่ต่างๆ เหล่านี้มีความแห้งแล้งน้ำไม่พอใช้ หลังจากที่ท่านได้มีโครงการนี้ทำให้ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นประชาชนมีน้ำตลอดใช้ทั้งปี พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ประชาชนเกษตรกรก็ต่างยิ้มย่องผ่องใสมีรายได้เป็นกอบเป็นกำสืบจากการบริหารจัดการเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วต่อมาหน่วยงานราชการก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของระบบธนาคารน้ำใต้ดินก็ได้ทุ่มเงินงบประมาณนะครับไปตามหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของท้องถิ่นตามอบต.อบจ.ให้ดำเนินการขุดเจาะบ่อธนาคารน้ำใต้ดินให้ครอบคลุมทุกพื้นที่เนื่องจากเล็งเห็นความสำคัญ ลงทุนไปแล้วก็ได้ผลประโยชน์กลับขึ้นมาได้อย่างคุ้มค่านะดังนั้นระบบธนาคารน้ำใต้ดินจึงเริ่มมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ผมก็จะมากล่าวถึงเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินก็มีอยู่ 2 แบบ แบบแรกแบบระบบเปิด แบบที่ 2 ระบบปิด ผมจะมาเล่าระบบต่างๆ ว่าระบบเปิดกับระบบปิดมีความแตกต่างกันอย่างไร แบบที่ 1 ระบบเปิดก็จะเป็นการขุดบ่อเหมือนกับว่าเราสร้างบ่อน้ำขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณกว้าง 25 เมตร ยาว 40 เมตร ลึกลงไปประมาณ 7 เมตร เพื่อให้มีปริมาณน้ำที่สามารถบรรจุน้ำได้ไม่น้อยกว่า 7,000 ตัน หรือ 7,000 ลูกบาศก์เมตร ถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำในปริมาณขนาดนี้ น้ำก็จะมีแรงผลักจากน้ำหนักของตัวมันเองกดลงสู่พื้นด้านล่าง เมื่อมี น้ำฝนช่วงฤดูฝนน้ำไหลหลากมาก็จะไหลลงสู่บ่อนั้น แล้วก็ไหลลงสู่บ่อที่เราขุดไว้ครับก็จะเก็บไว้ที่ใต้ดินนั่นแหละคือทฤษฎีของธนาคารน้ำนะครับ ก็เหมือนกับเราฝากเงินที่ธนาคารนั่นแหละครับผมเรามีเงินเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็เอาไปฝากไว้ที่ธนาคาร อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อถึงฤดูฝนมีน้ำไหลหลากเราไม่สามารถที่จะเก็บน้ำไว้ได้ น้ำก็จะไหลลงสู่ลำห้วย แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำใหญ่ๆไหลอย่างที่ภาคอีสานก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงพอถึงช่วงฤดูแล้งน้ำก็จะไม่มี จากทฤษฎีนี้นะครับ เมื่อมีน้ำฝนไหลหลากมาก็จะไหลแล้วก็กดลงสู่บ่อที่เราขุดไว้ เราจะขุดบ่อตามบริเวณที่มีน้ำไหลหลากน้ำท่วมขังตามพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นที่ชุ่มน้ำในบริเวณพื้นที่ของตำบลต่างๆ เมื่อถึงฤดูฝนน้ำก็จะไหลลงไป พอถึงฤดูแล้งน้ำในฤดูแล้งก็จะมีตลอดทั้งปี เราขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลน้ำปริมาณน้ำบาดาลจากแต่ก่อนที่อยู่ ลึกๆนะครับ ลึกลงไปเป็น 30-40 เมตร เราทำระบบน้ำใต้ดิน เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ตามจุดต่างๆ ในพื้นที่ของหมู่บ้านนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยปริมาณน้ำที่อยู่ใต้ดินก็จะมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ บางที่นะครับที่เขาประสบผลสำเร็จ เขาสามารถที่จะเอาท่อ PVC ปักลงไปในที่ดินหรือว่าที่นา น้ำก็จะพุ่งขึ้นมาครับ พุ่งขึ้นมาเป็นเหมือนเราไม่ต้องใช้ submerse หรือว่าใช้เครื่องสูบน้ำสูบขึ้นมาเลย จะเกิดขึ้นหรือว่าไหลขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมัน ข้อ 2 เป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนี่มันเป็นยังไง ระบบปิดนี่จะมีความสำคัญหรือว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับเราโดยตรง เพราะว่ามันสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้บ้านเรือนของเราโดยตรงธนาคารน้ำใต้ดินนี้มันจะมีขนาดเล็กกว่าระบบเปิด เราสามารถที่จะขุดเองโดยมีขนาดพื้นที่กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร ลึกลงไปในพื้นดินประมาณเมตรครึ่ง แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพื่อที่จะให้น้ำ กินน้ำใช้หรือว่าน้ำเสียของครัวเรือนต่างๆหรือว่าบ้านเรือนเรานี่ไหลลงสู่บ่อตรงนี้โดยวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนหรือว่าไม่ได้ใช้งบประมาณมากมายสักเท่าไหร่ไม่เหมือนระบบเปิดครับซึ่งจะใช้งบประมาณเยอะพอสมควรบ้านเรือนเราก็คงไม่ใช้ระบบนั้นส่วนใหญ่จะใช้ระบบวงการราชการหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่จะทำระบบบ่อเปิดแต่อันนี้เป็นบ่อปิดเราสามารถที่จะบริหารจัดการหรือว่าดำเนินการก่อสร้างเองได้โดยการขุดหลุมขนาดกว้าง1 เมตรยาว1 เมตรแล้วก็ลึก1 เมตรครึ่งแล้วก็เอาเศษอิฐเศษหินเศษไม้เศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆอัดลงไปอัดลงไปเป็นชั้นๆขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับน้ำให้ไหลลงสู่บ่อตรงนี้แล้วก็ไหลลงสู่ชั้นดินทางด้านล่างซึ่งแต่ก่อนน้ำก็จะไหลมาในตัวบ้านของเราไม่มีที่ระบายนะก็มีอยู่ หลายหลังหลายพื้นที่นะไม่มีรางระบายน้ำนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ต่ำไม่มีที่ระบายถ้าเกิดว่าเราขุดบ่อธนาคารระบบปิดตรงนี้นะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยทีเดียวที่จังหวัดนครพนมก็มีอยู่ที่แห่งหนึ่งก็เป็นแต่ก่อนท่วมขังอยู่เนี่ยเป็นเดือน2 เดือนครับแต่เมื่อมีการขุดบ่อในระบบบ่อปิดหลายจุดหลายแห่งน้ำก็จะไหลลงสู่บ่อนี้ไหลแบบ ไม่หยุดเลยไม่เต็มสักทีนะก็เกิดความสงสัยว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะแต่มันก็เป็นไปแล้วน้ำไหลลงไปไหลลงไปที่บ่อนี้คือไม่เต็มสักทีก็ไหลลงสู่ทางด้านล่างในบ้านเรือนของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะขุดบ่อตรงนี้ตามหลังบ้านหน้าบ้านนั่นคือการขุดธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับ สรุปคานน้ำใต้ดินมีอยู่2ระบบนั่นคือ ระบบเปิดซึ่งจะใช้พื้นที่ประมาณ1ไร่แล้วก็สามารถที่จะรับน้ำได้ไม่น้อยกว่า 7,000 ตันนะครับ 7,000 ตันหรือ 7,000 คิวถึงจะสามารถที่จะ รับน้ำหนักแล้วก็กดลงสู่พื้นด้านล่างได้นะครับส่วนระบบปิดคือระบบที่2เนี่ยคือเราสามารถที่จะบริหารจัดการเองได้สามารถที่จะขุดดินที่หลังบ้านของเราเองเพื่อที่จะให้น้ำของเราเองน้ำเสียหรือว่าน้ำที่ระบบบำบัดต่างๆไหลลงสู่บ่อตรงนี้เป็นระบบที่2คือระบบปิดหากใครมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยนะเกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดิน inbox มาสอบถามผมได้นะครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม